สวัสดีครับ อยู่ผม Opera นะครับ ไม่ต้องงงนะทำไมผมเล่น Slaanesh ก็คือ ผมเห็นว่ามันมี Dlc ตัวใหม่จะมา3ตัวใช่ไหม ตอนแรกผมว่าจะเล่นนอสการ์ดนั่นแหละ นอสการ์ดไม่ก็ Dark Elf เล่นไปละโลเคีย เล่นเพราะ Dlc มันกำลังจะมาผมก็เลยอยากเล่น แล้วคราวนี้เฮ้ยเล่น Slaanesh ดีกว่า faction Slaanesh จะมาแล้วแต่เคยทำคลิปไปใช่ไหมไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเล่นแบบแหวกแนวครับ มันจะได้ไม่น่าเบื่อ แหวกแนวของผมคืออะไรอ่ะ ก็คือเดี๋ยวผมจะทิ้งเมืองโซนเนี้ย ของ Slaanesh ไปเลย เนี่ยจะเหลือไว้นิดนึงก็ได้ เนี่ยตัวนั้นแหละ ผมจะให้นาคารินนะ ไปสุ่มเกิดไปสุ่มอยู่ที่อื่น มาไปตั้งรกรากใหม่เลย ถ้าในทางที่ดีอ่ะผมอยากให้นาคารินไปบุกจีน <laughs> ไม่เคยเห็นเลยดิเนี่ยผมอยากให้นาคารินไปบุกจีน บุกจีน ถามว่าทำได้ไหม มันทำได้ครับ แค่คุณกดไอ้เนี่ยติด เขาติดไอ้เนี่ยถ้าคุณสุ่มได้ หรือไม่ก็ไปทางทะเล นี่นะผมจะเล่น Slaanesh แบบใหม่ของผมนะ มันจะเหมือนหรือจะเอาไอ้นี่ไปจิ้มก็ได้
My divine master, Slaanesh is
เดี๋ยวผมจะทำให้ดูซึ่งผมจะ skip ไปเลยนะ ผมจะไม่ให้คุณดูผมตอนเล่นต้นเกมปกติ เพราะว่าเดี๋ยวมันน่าเบื่อคุณเคยดูแล้วไง เดี๋ยวผมค่อยอธิบายตอนที่เราไปได้บ้านใหม่แล้วโอเคนะเจอกันบ้านใหม่
ready to
ก่อนผมจะไปเมืองจีนผมสุ่มได้ไปเมืองจีนละ ภายใน turn แรกๆซึ่งมันดีมากผมจะไปทำ challenge เมืองจีนใช่ไหมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำในการเล่น Slaanesh บุกปราสาทเอลนะอันนี้เป็น trick นะ เผื่อว่าคุณบุกไม่ไหวเล่น Slaanesh บุกปราสาทต้นเกมไม่ไหวอ่ะ ผมจะสอน trick อุ้ย เห็นนี่ไหมเนี่ยผมก็วิ่งวิ่งวิ่งจูกจูกเงี้ยวนกลมไป พยายามวิ่งวงกลมอ่ะถ้าเจอธนูอย่างเงี้ย เห็นไหม ยิงไม่โดนหมดเลยยิงโดนก็โดนนิดเดียวอันนี้ยิงไม่โดนแล้วกระสุนมันจะหมดละแล้วก็ค่อยบุกทีเดียวก็ได้ ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อย เริ่มโดนละ ธนูมันเยอะครับพวกไฮเอลอ่ะถ้าเราบุกมันอ่ะเราจะแพ้เพราะธนูมันเนี่ยแหละ แล้วก็เนี่ยครับ trick ผม ไม่ trick ผมว่ามัน trick ทุกคนมันเล่นได้หมดอะ trick เนี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยดูดิ <laughs> ผมว่าจุกจุกจุกธนูไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย จนกว่ากระสุนมันจะหมดอ่ะค่อยบุกไป ทีนี้มันก็จะแบบ easy มากๆผมตัดละ อ่ะ
Playground.
มาครับ ตัดมาละ อ่ะผมบอกละ
The Templar Lord.
เดี๋ยวผมจะเล่น Slaanesh แบบฉีกๆ
Raise my pavilion.
อุ้ย แต่เหมือนผมจะลืมอะไรบางอย่างนะ มาละเอาใหม่ เมื่อกี้ผมลืมปรับ encampment มันเลยเข้าไปไม่ได้ฮิวเลือด นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะบุกเมืองจีนไปด้วย
One.
เขาเรียกว่าไปแพร่กระจาย
Slaaneshi Herald, most privileged of
ความน่าจัดของ Slaanesh จีนนะครับ ทำไมผมถึงไป ตรงนี้ได้ สงสัยใช่ไหม ก็ต้น turn มา 3-4 turn แรกที่ผม
Think you're safe up there?
เล่น น่าจะ5มั้ง5 turn ที่5ผมมีนี้ไง ผมมีแต้มอันเนี้ย 1,000 พอดี แต้มเนี้ย เดวทรีเนี่ย แล้วกดอันนี้มันจะสุ่มสร้าง cultist 3หลังนะครับ ออทั่ว map เลย3หลัง 3 พื้นที่อ่ะ
Instrument of the divine.
ซึ่งผมก็โชคดีได้จีนไง นี่มันพังไปแล้ว ถ้าผมสร้างที่วาร์ปมันจะพัง ก็ไม่เป็นไร
Time to save.
เดี๋ยวผมจะบุกจีน Slaanesh บุกจีนเนี่ย เคยเห็นเปล่า แต่ก็น่าจะบุก ก็น่าจะเล่น2ทัพอะ เพราะว่านี่มีทัพตรงนี้แล้วก็ทัพตรง จีน
Handmaiden of dark delight.
ที่ผมยังไม่อยากขายตรงนี้ทิ้งเพราะว่ามันมีนะ ดาบปีศาจ ผมอยากเอามาใช้ด้วยไง วิธีไปกลับของผมก็คือสร้าง cultist ตัวนี้
Pleasure without conscience.
นี่ตัวนี้คุณต้องเอา building คุณต้องสร้าง building อยู่เนาะสีเขียวนี่ cultist of Slaanesh ไปจิ้มใส่เมืองแล้วก็สร้างประตู of Slaanesh กลับมา
Feared by all.
นี่แหละวิธีที่เราจะพา Slaanesh warp ไป warp กลับมาได้ โอเค เดี๋ยวผมจะไปตรงนั้นละ ตรงนี้ก็จะสร้างทัพ
Prince's Herald.
เสริมดักไว้ กันเด็กเกียน ไม่เดี๋ยวทำที่ผมสแปมอันนี้ดีกว่า for token ดีกว่า
An irresistible sensation.
แต่เดี๋ยว turn หน้าผมจะตีละ turn หน้าผมจะตีมัน
Vengeance on them.
โอเค โอ้ ส่งอีเวนต์มา ได้ของดีนะนี่ นี่เห็นไหม ผมกดอีกรอบแล้ว นูนคูดาวดี
You may bow.
ครับ ก็ได้ดู เห็นไหมมันจะสร้างมาสามอัน นิโนสการ์ด อันนี้ของคนแค้ จะเป็นของแอกิออนที่มันมายึด แล้วก็นี้ ประตูเมืองจีน เยดเคได้จีนอีกแล้ว
So be it.
โดนกูแน่บอกเลย
Your demeanor tells me you aren't here to duel. Too bad.
ก็พยายามทำการค้ากับมัน โอ้แต่ได้ยากเมืองมันได้เยอะ นี่แม่งมีสี่เมือง มึงมีสี่เมืองมึงตีออร์โธดอกแล้วเหรอวะ ไวเกิน ผ่านตรงนี้เมืองหลวงเสร็จผม
What? Why bother me?
ก็ จับเอลเป็นลูกน้องสองตัว พอคุ้มมาผมอะ คิดได้เลย auto ได้เลย <laughs> ดูท้าผมเลย มีแต่ Demoness of Slaanesh ไอ part แรกอะไรนะ ไอ part ก่อน part แรกที่ผมเล่นมันอะไรนะ Forsaken ใช่ไหม อันนี้แม่ง Slaanesh เลย เป็นปีศาจเลย เจาะเกาะและตีนเวทนะ ผมได้ใช้ part แรกไอ part แรกที่ผมเล่น Slaanesh เป็น Forsaken ไง รอบนี้ไม่ใช้ ใช้ตัวนี้แทน แล้วก็ผมเสียตัวเก่งไป2ตัวนะ ทหารม้า เสียตอนทำ quest อะ quest ไปเอาดาบ Slaanesh เนี่ยผมก็จะทำได้ไปทำ quest มันชนะได้ มันจะมาแพ้ได้ไง quest Slaanesh มันเล่นง่ายสุดแล้ว แค่พุ่งไปหาศัตรูศัตรูมันก็เป็นง่อยแล้ว
Herald of the Dark.
ตัวนี้แล้วกัน
I am made whole.
พอบ้านไว้นะน้อง อย่าให้ใครมาวุ่นวายบ้านพี่
Courtesan of the pleasure.
ว่าหยิบเอลสองตัวนี้เป็นขี้ข้าเลย
I see the winds.
เอ้ยซีเดวินไอ้เชี่ย
Vampire of the waves.
ผมต้องปกป้องมันนั่นแหละ
Feared by all.
ไอ้เชี่ยนักดาบเราโดนตีเนี่ยไอ้ดักเอลเราโดนนี่ตีกอะ
Landfolk are weak.
มันจะไม่ได้สร้างดาบเลยอะ
Pleasure without conscience.
ตอนเรื่องมันก็ไม่เดินมาเลย กลัวมันจะไม่ได้สร้างดาบเลยละ โอ้เอาอะไรดีนะ ตีติดมัด คอนเทรดอันนี้ดีกว่าฮิว งงเลย12 turn ผมแบบเมืองแบบฟูฟูมากอะก็ผมเล่นมือไง ก็คือถ้าผมสามารถทำได้ผมก็จะทำนะแบบเขาเรียกไง
Slaanesh Legion is unsatisfied.
turn แรกผมก็ยึดนี่ปุ๊บ ยึดนี่เลย turn สองก็จับไอ้นี่เป็นลูก น้อง turn ที่สามมายืน
I bring Asuryan's fire.
สร้างยืนตรงนี้ปุ๊บ turn ที่สี่ยึดตรงนี้ turn ที่ห้าก็ไปจับเป็นลูกน้องตรงนี้นี่แหละ5 turn แรกผมทำอย่างเงี้ย <laughs> เล่น Slaanesh 5 turn กูได้ละสองฝั่ง ได้เอลเป็นลูกน้องสองตัว ไอ้จีนตัวนี้มันเหลือคนอยู่เนอะ
I have wars to fight.
เสียดายผมอยากจะเป็นลูกน้องเลยไหม <laughs> ผมจะมาคุมโซนจีนละจะมาจับลูกน้องให้หมดเลย มีสคาเว่นอยู่ด้วย5 เมือง โอเค โอ้ย มีแต่คนอยากจับมือว่ะ นี่คิดหนักคนหนึ่งจับก็ได้ เนี่ย เวลาเรา diplomatic Slaanesh นะเดี๋ยวผม ค่อยบอกรวมทีเดียวเลยเดี๋ยวค่อยบอก ผมจะอธิบาย ความสามารถ Slaanesh ใหม่นะ แต่ก่อนอธิบายนะครับ ผมจะทำการโม้คุณก่อน ในการกดปุ่มนี้ครับ แล้วกดที่ setting อ่ะ เวลาผมเล่นแต่ละ part ให้คุณดูนะ ผมจะโม้ให้ดูเลยนี่ ผมจะเล่น Legendary อ่ะ แล้วผมก็จะเล่น Very Hard เวลาต่อสู้อ่ะ แล้วก็นี่ AI State Modify ผมจะปรับให้ AI เก่งกว่าผมตลอด นี่ผมจะโม้ให้คุณฟังนะ แต่คุณไม่ต้องเล่นตามผมก็ได้นะ เอาที่คุณเล่นไหว เอาที่คุณเล่นไหวก่อนนะ อย่าห้าวเล่น Legendary เหมือนผม อันนี้ผมเล่นได้ ผมพอรู้นิสัยส้นตีนของไอ้พวกบอทนี่อยู่นะ ก็เลยพอปรับตัวสู้มันได้ เนี่ย ถ้าผมเล่น Legendary Mode ใช่ไหมไอ้พวกค่าเงินอ่ะ หรือค่าความสุขมันจะติดลบ เนี่ยเงินก็จะใช้เยอะขึ้น ศัตรูก็จะแบบเหม็นขี้หน้าผมแล้วมันก็สร้างทัพเยอะขึ้น เอาที่คุณไหวก่อนก็ได้ครับ อย่าไปเล่นทะลึ่ง อย่าไปข้ามขั้น ถ้าคุณข้ามแล้วคุณเล่นได้ อ่ะผมไม่อะไรหรอก แต่ถ้าคุณข้ามยังเล่นไม่ได้ก็ฝึกเล่นไปก่อนก็ได้ ไม่ต้องรีบเพราะเกมมันไม่หนีไปไหนเราหรอก เราเอาที่เราไหวก่อน นะ แล้วก็อย่าไปปรับ very hard เหมือนผมอย่าไปปรับ AI stat นะ ถ้าคุณยังไม่ค่อยช่ำอะ ยังไม่ค่อยเล่นไหวอะเล่นยังแบบ เล่นในนี่อยู่อะแบบเพิ่งเล่นนะ ก็อย่าไปห้าวแล้วกันนะ อย่าไปห้าวกับบอทบอทมันโหดอยู่เกมเนี้ย มันมีทั้งความโหดและความโง่ของบอทอยู่ เอาวะ เดี๋ยวผมจะพูดถึง Slaanesh ความสามารถใหม่เลยนะ เพราะว่า อาจจะไม่มีใครได้ไปดูคลิปเก่า อันคลิปใหม่เพราะผมจะมาเล่นแบบใหม่ไง <laughs> เล่นไม่เหมือนเดิมไง เดี๋ยวกูจะตีทั้งโดนัทแล้วก็ตีทั้งจีนเนี่ยพร้อมกันเลยเนี่ย <laughs> ว่ะ ความสามารถของ Slaanesh นะครับ faction มันก็คือ Diplomatic Relationship บวก20 with all faction นะครับ คือทุก faction ของทุก faction ที่เจอ Slaanesh อะ มันจะบวกแต้ม20
What do you want, intruder?
ค่าความสัมพันธ์อะแต่อันนี้มันติดลบไปละ มันติดลบอยู่แล้วเนี่ย มันไม่ชอบปีศาจ เนี่ยถ้าเป็นพวกตัวปกติมันจะบวกพวกปีศาจปกติ พวกฝั่งตัวชั่ว แต่ถ้าพวกมนุษย์ เห็นไหมมันจะติดลบมาเยอะ เพราะมันโดนบวก20ไปก่อนไง เนี่ย เห็นไหม รูกฎของ Slaanesh อะบวก20 อ่ะความสามารถต่อมาคือ ค่าไอ้นั่น ค่าพันธมิตรอะแต้มพันธมิตรเพิ่มขึ้น 25% แต้มพันธมิตรคืออะไร คือนี่ สามารถสร้าง unit พันธมิตรได้ ผมจับเอลไปลูกน้องหมดแล้วไง ก็เลยสร้างได้ ก็เดี๋ยวเราเอามาใช้สร้าง unit พวกเอลก็ได้ ทัพ Slaanesh มีเอลอะ อ่ะ แล้วก็ความสามารถต่อมาคือ จะได้เงิน 100%ตามตัวที่มีลูกน้อง ก็ยิ่งมีลูกน้องเยอะแล้วก็ยิ่งรวยอะครับ <laughs> มันก็เลยจำเป็นต้องพึ่งลูกน้องหน่อยไม่ได้พึ่งเพราะว่าเอาทัพนะพึ่งเอาตังค์เลยอะ ตัวมันใช้ตังค์เยอะทัพมันอะ พวกปีศาจมันแพง อ่ะแล้วก็ต่อมาครับ skill ของ Slaanesh อันนี้บอก คืออันนี้แหละ skill ของ Slaanesh นะว่าเมื่อ Slaanesh มันไปเจอ faction ใหม่ในต่อสู้อ่ะ อันผมไม่ตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่ะ ผมรู้แค่ว่าเวลามันเจอ faction ใหม่มันจะได้ XP 50%หรือไปสู้ในดินแดนใหม่อ่ะ ประมาณนั้นมั้ง อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ แต่อันต่อมาคือครับ คือซื้อหรือขโมย unit ได้ถูกลง 25%เนี่ยขโมย unit ไปล่อลวง unit เขามาใช้เสน่ห์ ใช้ charisma แล้วก็ศัตรูจะติด-4 leadership คือเจอเราใจแตกนะครับ-4เลย อ่ะ เจอไอ้นี่มันปรับสุดละ
What? Why bother?
เราก็จะตีมันปรับ quest ก่อน เออ kingdom มันมีทัพเท่าไหร่มันมีทัพอยู่เนี่ย ถ้าทัพมันแต้มเยอะแค่ไหนมันมีอยู่เท่านี้ ผมยังไม่เห็น ผมก็จะไปตีอีชิน ตีมันทำไมเหรอ ก็เพราะมันยึดเมืองนี้ไง อุตส่าห์จะเอาไอจีนเนี่ยเป็นลูกน้องทั้งเลย ฮะ <laughs> จะไม่เสียได้ไงวะ เดี๋ยวผมเล่นเองนะไม่ให้ดู เสียเวลา หรือจะดูก็ได้ เดี๋ยวให้ดู fight นี้ เดี๋ยวให้ดู fight นี้ก็ได้ อ่ะ เมื่อกี้มันมีให้ขโมย unit ผมไม่ได้กดขโมยให้ดู เดี๋ยวค่อยให้ดูอีกที มาวิธีเล่น Slaanesh ผมจะบอกวิธีเล่น Slaanesh ใหม่เลยนะ เผื่อมีคนไม่ได้มาดูคลิป Slaanesh แรกผม ก็ดูนี้ไป ผมเล่นมันเพราะว่า Dlc มันจะมาไง ซ้อมรอ <laughs> ย้อนรอยรอเนี่ย ผมก็ชอบเล่น Slaanesh นะ แม่งเฟี้ยวดี แต่แม่งมีตัวเดียวเนี่ย ไอ้ชิปมันประเด็นเลยแม่งมีอยู่ตัวเดียว ถ้าจะเล่นก็ต้องไปเล่นลง ไม่รู้ผมลง mod มั้ง ไอ้ mod อันหนึ่งอ่ะ มันจะเล่น faction unit faction minion ได้ ไม่รู้เป็นเพราะ mod หรือเปล่านะ น่าจะ mod หรอมั้ง เล่นพวกกิกกี้ได้ที่ชอบโดนตบ ที่เป็นเหยื่อให้พวกตัวหลักตัวตบอ่ะ ผมไม่ได้หรอกแม่งไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรมันก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยพวกนั้นอะ ตัวมันจะโล่งๆเปล่า
Do not touch the curry.
อ่ะแล้วทหารมาเก็บไว้ซ่อนกัน เล่นพวก Slaanesh นะครับ เน้น flank เน้นล้อมปิดล้อมทำ damage ปิดล้อมไว้แบบเข้าข้างหน้าข้างหลังพร้อมกัน มันจะตีแรงเพราะว่าพวก unit Slaanesh มันจะมี attribute เนี่ยครับ มันคือ attribute อะไรเมื่อเวลาคุณตีด้านข้างซ้ายด้านข้างขวาอย่างเงี้ยตีอย่างเงี้ย มันอยู่ข้างหลัง
Torture
อยู่ข้างหน้า
sweet kiss.
อยู่ด้านซ้ายด้านขวาเงี้ย
A host of lions.
มันจะตีแรงแบบโคตรแรงปกติถ้าทำอย่างเงี้ยมันก็แรงอยู่แล้ว
The debauched ones!
มันจะแรงอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นพวก unit Slaanesh ที่มี skill เนี่ย
They are entranced by our
มันจะโคตรแรง มันจะโคตรแรงเลยทั้งโคตรเลย เดี๋ยวเราจะเล่นอย่างนั้นเดี๋ยวจะเอานี่ไปแอบ
Bend to our will.
Torture's sweet kiss!
เรียกปุ๊บทับแยกมา
Pain is a gift.
Dark whispers of glory.
โอเคเต็มตัว Let's go
Decadent seekers. Move with grace.
Such experiences we shall share. Are you ready?
The deepest pleasure.
Demonettes!
Sin and depravity.
A true thrill.
Maim! Kill!
Death through sensation.
Demoness, obey!
Sin and depravity.
The vilest.
ก็เล่น Slaanesh อย่าไปยืนนิ่งบ่อย
Now!
พยายามแม่นวะ
Unleash my power.
เดินชนเดินชนไถ
Kari moves.
End to our will.
Demoness!
Kari.
อ๋อ
It brings access.
เดี๋ยวเราก็ล้อมมันไว้ จะโดนแรงมาก
It satisfies Slaanesh.
New extremes of sensation.
จะขยับ
Kari. Onward.
แล้วก็เวลา Slaanesh มันฆ่าทัพหนึ่งได้มันจะฮิวเลือดนะ
Move. No one faster.
ซึ่งมันเป็นตัวมันมี skill นะมันสามารถ
Power of Slaanesh.
one man army เลย Slaanesh
I shall dance.
มันฮิวแรงอยู่เลือดมันอะ
Kari moves.
มันฮิวเลือดไม่พอมันฟื้นฟูค่าความเหนื่อยเวลาฆ่าได้
Onward. Stride.
ผมก็จะเดินเงี้ย
Faster. Moving.
ใกล้ตายแล้วครับนี้ขอดูเลือดหน่อย ขอเลือดมาเลือด โอเคได้เลือดละ
Kari moves.
คุณดู มันดูดเลือดแรงอะเนี่ย
No one faster.
0.8% 80% เนี่ย
Onward.
แรงนะถ้าเป็นเล่น
Bringers of joyous degradation.
Rapture and torment! Kai!
จะดูดให้เต็มเลย เนี่ยเห็นไหมมันชนกระจุยเลย ให้มันชนก็ทำ damage ละ Slaanesh วิ่งชนเงี้ย ก็มันทำ damage ต่อวิรอบตัวด้วย skill มัน จะเอา เรียกกระดาษสนเอานี้ดีกว่า
Dance to my
ค่าหน้า เรียกว่าค่าหน้าของเป็นรูปหน้าคน
The Tempter Lord! I will arrive
เด็ก และหลอด
in time.
เห็นไหมพอมีเขาติดเนี่ยมันจะมีให้เราสร้างกันเต็มไปหมดเลย เนี่ยพวกเนี้ย ไอ้ที่ผมวางมาได้ผมสร้างอันนี้นี่สร้างอันนี้เห็นไหม มันจะสามารถเอาทัพหลักเราวาร์ปไปได้เนี่ยมันจะบอกอยู่ faction leader วาร์ปมานี่เลย ก็ผมจะเอาอันนี้เพราะว่าแพงทัพเรามันแพง
It is as intricate as it is beautiful.
ทัพยิงแม่ง จะเลือกแชร์นี้นะเพราะว่ามันจะเพิ่มโอกาส ให้นั่น ให้เรา สามารถจับมาเป็นลูกน้องได้เรื่อยๆมันจะติด
Marauders all.
influence เราเนี่ย เวลาเราทำการค้ากับมันมันก็จะเพิ่มเรื่อยๆ
Tribes gather.
trade
I'd usually negotiate with my sword,
trade ทุกอย่างนี้เนี่ยทำการ
but today you are lucky.
ค้ามันจะเพิ่ม มันจะสามารถคุมมันได้ถ้าเต็มหลอดตรงเนี้ยมันจะคุมได้กดตรงกลางเนี่ย ใช้300หน้าคน แล้ว cooldown 10 turn
Slaughter the sheep.
ตัวเรายั่วยัวไง ยั่วยุยั่ว ยั่วทุกอย่างยั่วสวัสด อีชินแม่งชอบหน้ากูเหรอแต่กูจะไม่ยุ่งกับมึง เนี่ยไอ้พวกหนูมันจะตีจับลูกน้องไม่ได้เขาเรียกว่า trade ต้องตีอย่างเดียวครับตีให้มันเหลือมึงเดียวก็จับลูกน้อง มันถึง จะทำได้
Master of high magic. Home to my sweet secrets. Encamp!
แล้วถ้าเราอยู่ในนี้
Most privileged of Slaanesh.
ก็15เหมือนเดิม เพนซีกากแม่ง ก็ทหารมา
Who will join my rapturous odyssey?
มีคนอยากจับมือครับ Slaanesh ตัวน้อยของเรา ตรงนี้ตีดี
Hunger for souls.
โอเค เดี๋ยวผมขอจะจบ part แรกไว้ตรงนี้แหละ จบไว้ปะล่ะ ขอจบ part แรกไว้ตรงนี้ก่อนนะ มาต่อ part 2 Slaanesh บุกจีน แล้วก็โดนเอาตัว เจอกัน part หน้า สวัสดีครับ